วับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็นั่งอยู่ที่ร้านกาแฟนะครับ ร้านกาแฟริมคลอง บรรยากาศดีมาก สโลบาร์ ชื่อร้านกาแฟหนึ่งหนึ่งหก Coffee นะครับ อยู่แถวแถวพยอมนะครับ วังน้อยนะครับ เป็นร้านร้านร้านที่จอดรถนะครับ ตอนนั่งใต้ต้นต้นไม้นะครับ เขียวๆครับ นั่งโคนไม้เขียวๆ ก็มีโต๊ะเก้าอี้นะครับ โต๊ะเก้าอี้ให้นั่งนะครับ แล้วก็ติดริมถนนนี่แหละครับ แต่ก็เป็นถนนของชนบทนะครับ เนี่ยส่วนมากคนก็จะแวะ ชอบคอกาแฟก็จะแวะมานะครับ ดูรอบรถกาแฟนะครับ นี่มีโต๊ะเคาน์เตอร์บาร์นะครับหน้านั่งนั่ง นั่งสำหรับรอกาแฟนะครับ นี่ก็เป็นรถนะครับ มีเมนูให้เลือกมากมายนะครับ เมนูกาแฟนะครับ ชื่อร้านหนึ่งหนึ่งหก Coffee Bar นะครับ บาร์ นี่คือรายการเมนูนะครับ กาแฟหม้อต้มนะครับ มีเครื่องต้มกาแฟ นี่ก็บริเวณรถนะครับ ตรงนี้คือรถนะ น้องเขาใช้เปิดเคาน์เตอร์บาร์กาแฟครับ แบบนี้ก็ดีครับ ไปอีกที่หนึ่งครับ นี่ ตรงนี้ก็มีที่นั่งนะครับครับ คอกาแฟนะครับ นั่งริมคลอง ก็คือนั่งริมคลองก็สบายสบายนะครับ ดูบรรยากาศริมคลอง ดูน้ำ ตรงนี้ลมเย็นมากนะครับ ก็คือได้รับไอเย็นจาก น้ำนะครับ ลมพัดอยู่ ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนก็บรรยากาศดีมากครับ มีอะไรบ้างนี่มี นี่ มีป้ายบอกครับ Smile Love Happy Live Every day ครับ ก็เดี๋ยวจะไปนั่งดื่มกาแฟ กาแฟ มาดื่มกาแฟกัน สั่งกาแฟมานี่ก็เป็นกาแฟ กาแฟดำใส่น้ำมะนาวนะครับ กินมากินร้านนี้ประจำ สุดยอดครับ พอกาแฟผ่านไปผ่านผ่านมาก็แวะมาได้ครับ ติดริมคลอง ที่พยอมวังน้อยนะครับตำบลพยอม มีน้ำชาให้ดื่มด้วยนะครับน้ำชา